สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุชอาศิกินแมเราะ เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาเมียนมา รับหน้าที่เป็นผู้รายงานข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส โดยนางรัชนีเวชสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสและเจ้าหน้าที่ได้มีการปฏิบัติภารกิจดังนี้ค่ะ วันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส จัดประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานครั้งที่ เก้า โดยมีนางรัชนีเวชสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสเป็นประธาน ณ ห้องประชุมสำนักงานชั้น สาม อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงาน อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาสที่ สี่ ของสำนักงาน และร่วมกันหารือการเบิกจ่ายงบประมาณ รวมถึงการนำเสนอองค์ความรู้ของแต่ละงาน เพื่อถ่ายทอดให้เจ้าหน้าที่ พร้อมทั้งปรับปรุงแก้ไขปัญหาอุปสรรค ให้สามารถดำเนินงานได้ด้วยความเรียบร้อย และบรรลุเป้าหมายที่กำหนดได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางรัชนีเวชสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการจัดทำคู่มือปฏิบัติงานในเรือประมง ด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน และแบบตรวจความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานในเรือประมง ผ่านระบบการประชุมทางไกล Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมชั้น สิบห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ซึ่งผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ยี่สิบสอง จังหวัดชายทะเล โดยมีนางสาวกาญจนาภูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุม วันอังคารที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นางรัชนีเวชสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้ามอบตราสัญลักษณ์แนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี Good Labor Practice ให้แก่ห้างหุ้นส่วนจำกัดฮาซิฟออยล์จำกัด ตำบลละหาร อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส เพื่อแสดงว่าสถานประกอบกิจการได้นำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีและตราสัญลักษณ์ไปใช้ในการบริหารกิจการต่อไป วันพุธที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางรัชนีเวชสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบออนไลน์ผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน Zoom Meeting โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหารือข้อราชการและกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกัน โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุม ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางรัชนีเวชสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส มอบหมายให้นายซอฟวันอาแว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมเพื่อนิเทศงานบัณฑิตแรงงานจังหวัดนราธิวาส ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงแรงงาน ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเจาะไอร้อง และห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาส เพื่อตรวจติดตามการปฏิบัติงานของบัณฑิตแรงงานในพื้นที่ และสร้างขวัญกำลังใจแก่บัณฑิตแรงงาน พร้อมให้คำแนะนำและแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางรัชนีเวชสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสพร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านแรงงานสัมพันธ์ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้าง อันเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการเฝ้าระวัง ติดตามวิเคราะห์สถานการณ์ และประเมินแนวโน้มผลกระทบด้านแรงงานสัมพันธ์ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้านแรงงาน ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคม ณ โรงแรมบารารีสอร์ท ตำบลปากบารา อำเภอละงู จังหวัดสตูล โดยมีนายเกริกไกรนาสมยนต์ ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานพิธีเปิด และเวลา เก้านาฬิกา นางรัชนีเวชสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส มอบหมายให้นายซอฟฟันอาแว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมต้อนรับและประชุมปรึกษาหารือกับคณะสมาชิกวุฒิสภา เพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาประกอบการพิจารณากลั่นกรองกฎหมาย และผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายที่ประกาศใช้บังคับแล้ว ให้สอดคล้องกับหลักการตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย หัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนทั่วไป ณ ห้องประชุมพระนราภิบาลชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส โดยมีพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ สมาชิกวุฒิสภา รองประธานกรรมการ เป็นประธานการประชุม วันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางรัชนีเวชสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคใต้ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมบารารีสอร์ท อำเภอละงู จังหวัดสตูล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อวิเคราะห์และติดตามสถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ตลอดจนป้องกันและแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้านแรงงานในระดับจังหวัดและระดับภูมิภาค ซึ่งมีเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ และศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต แปด และเขต เก้า เข้าร่วมประชุม โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน ต่อมาเวลา สิบสาม นาฬิกา นางรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส มอบหมายนางสาวแก้วตาเด่นแดนไทย นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ และนายซอฟวันอาแว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนราธิวาส ผ่านระบบประชุมทางไกลด้วยโปรแกรม Zoom Meeting เพื่อติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานตามประเด็นแผนการตรวจราชการ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบที่ สาม ของผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน นายสมชายมรกตศรีวรรณและคณะ เขตตรวจราชการที่ เจ็ด จังหวัดนราธิวาส ต่อไปเป็นการรายงานการแจ้งเข้าออกเรือประมงทะเลจังหวัดนราธิวาสค่ะ เยตะตะปะตุยนาธิวาสขยายลีเซเลวินเลเชอยินอายะตัวหมาเลวินเซตงซีสุสปาเลตานายาเช่าเซตงเยาไทยลูเมลนายาเช่าเซเยาเมียมาลูเมลนเซคุณเยากัมพูชาลูเมลโกเซเยาลอลูเมลติดเยาเลทเวนเซโกซีสุสปาเลตานายาชิเซตงเยาไทยลูเมลนายาตงเซเช่าเยาเมียมาลูเมลนเซคุณเยากัมพูชาลูเมลโกเซเยาลอลูเมลติดเยาจิเซชยาอุปดีนิมังงิตอมีติอจอยามะเลโลตาเมียมะไตจาปิโยโซเชมชีบา และในสัปดาห์นี้มีการรับคำร้องลูกจ้างจำนวนหนึ่งราย ซึ่งในการให้บริการเปิดให้บริการโดยไม่มีพักกลางวันค่ะ เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสร่วมรำลึกถึงการเสียสละเลือดเนื้อของบรรพบุรุษไทยที่รักษาไว้ซึ่งแผ่นดินไทย ณ บริเวณหน้าเสาธงอาคารกระทรวงแรงงานจังหวัดนราธิวาสค่ะ จบการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ